เฮ้ย RG Real Grade Hi-Nu กล่องนี้นี่ ตัวนี้นะออกมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เฮียได้ทำคลิปไปแล้วแกะกล่อง Open Box ให้ทุกคนได้ดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ แต่บางคนเนี่ยที่ pre-order ไปแล้วหรือซื้อไปแล้วและประกอบไปแล้ว ก็รู้แล้วนะครับว่ามันหล่อและมันคุ้มค่าแค่ไหนกับราคา 1,500 ถึง 1,800 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ร้านกันดั้มซึ่งถามว่าทำไมเฮียมา 2 อาทิตย์มารีวิว เฮียคิดว่ากล่องนี้มันไม่จำเป็นต้องป้ายยาครับ เพราะว่ามันหล่อด้วยตัวมันเอง มันคุ้มด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว และคิดว่าคนที่มีอยู่แล้วนะฮะ ก็คิดเหมือนเฮียว่ามันหล่อซะจริงเชียว เราไปประกอบกันดีกว่า ว่ามันจะหล่อแค่ไหน แต่บางคนที่ยังไม่มีอาจจะโดนเฮียป้ายยาต่อนะครับ ในคลิปนี้ เอ้า ไปประกอบกันเลยทีกว่าครับผม ไป นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะเฮียบอกได้เลยว่า RG Real Grade ตัวนี้นะเฮีย ก่อนที่จะประกอบ ชุดเกราะของมันนะให้ดูความละเอียดความงามของมันนะเป็นไงนะฮะโครงด้านในของมันทำละเอียดมากสวยมากนะเหมาะแก่การทำเอาไปต่อยอดนะในเรื่องของการติด สติกเกอร์ decal เพิ่มเข้าไปหรือจะแต้มสีเข้าไปนะเฮียบอกได้เลยนะชอบมากดีมาก เฟี้ยวสุดๆเลยนี่ละเอียดสุดๆนะโครงด้านในของมันเนี่ยมีหลายสีเลยนะฮะก็จะรวมๆมีสีเงินสีเทาสีขาวสี ทองเนี่ยนะสวยงามมากนะฮะรายละเอียดของมันโคตรดีเลยทุกคนเห็นไหมเห็นความเท่ของมันไหมไม่อยากจะพูดเลยนะฮะนี่คือ RG นะเว้ยทุกคนนะฮะเรียวเกตแต่ถ้าเกิดแบบตัวอื่นนะมันอาจจะเตี้ยกว่านี้เดี๋ยวเฮียเอามาให้ดูว่า RG ตัวอื่นเนี่ยอย่างพวกนูเนี่ยมันจะสูงแค่ไหนแล้วก็1:114 พวก HG เนี่ยมันจะสูงแค่ไหนนะเรามาดูจุดขยับดีกว่าหัว นี่ขยับได้หมุนได้แบบนี้นะฮะข้างหลัง backpack ของมัน พับได้แบบนี้นะฮะ เนี่ย ยกได้พับได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีลูกเล่นนะในเรื่องของดาบในเรื่องของลายนี่ขยับแบบนี้ได้งอแขน บิดได้แน่นมาก แน่นมากแล้วมีมือมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับแล้วงออุ้ยมือหลุดเลยนี่ งอนี่เห็นไหม งอได้แบบนี้เลยนะครับผมเอว นะเอวสามารถที่จะยืดบิดอย่างนี้ได้เลยนะเห็นนี่ให้ดูจากด้านหลังนะ backpack สวยงามนะครับเฮียแอบแต้มสีไปด้วยนะฮะบิดได้นะฮะกระโปรงนะครับขยับได้นะครับกระโปรงข้างก็มีครับกระโปรงหน้าขยับได้นะฮะขา จุดเด่นของมันเลยนะครับผม ขาของมันนี่เป็นไง นี่3 step เลยนะฮะ นี่1 2 3นี่เลยนะฮะงอได้แบบนี้นะฮะกางขาได้แบบนี้ปลายเท้าขยับได้ตรงนี้ นะฮะ บิดได้โอ้ นะฮะข้างหลังไอ้พวกนี้ขยับได้หมดตรงนี้ก็ขยับได้อีกปีกด้านข้างก็ขยับได้นะฮะเดี๋ยวเฮียมาทำรายละเอียดดูให้อีกทีหนึ่งโคตรเท่รายละเอียดโคตรดีนะกับไฮนูตัวนี้นะเฟี้ยวมากๆแจ่มมากๆเลยเฮียก็ใส่แขน มือให้ดูเนี่ยเพราะว่ามือมันเนี่ย ต้องมีตัวครอบด้วยนะฮะเฮียก็ใส่มาให้ครบองค์ประกอบบอกได้เลยว่าจ้าบจัดท่าจุดขยับไม่ต้องพูดถึงครับแน่นมากจับอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเนี่ยยืนคือแบบยืนได้ดีอ่ะนะฮะและแน่นทุกอย่างนะฮะเอางี้ดีกว่าเฮียไปใส่ชุดให้ดูว่ามันจะหล่อแค่ไหนเต็มเต็มสูตรเลยว่า เฮียจะให้กี่ดาวบอกได้เลยแค่นี้คือว่าโคตรเด็ดแล้วเนี่ยตัวเท่า MG แล้วมั้งเนี่ย เอ้าไปดูประกอบกันดีกว่าว่ามันจะเป็นไงกับไฮนูไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิป แกะกล่องนะฮะ แต่เฮีย ปล่อยยาว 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 ไม่รีบรีวิวนะครับ เพราะว่าเฮียอยากให้ทุกคนได้มีครอบครองก่อน เพราะว่าคลิปนี้หรือว่า RG ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องป้ายยาครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันหล่ออยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้ว มันต้องมีอยู่แล้วนะฮะ จากบางคนเนี่ย pre-order ไปตั้งแต่แรกนะฮะ จนได้แล้ว สมใจแล้วประกอบแล้วก็บอกว่ามันเท่จริงๆ มันสมคำล่ำลือจริงๆ และบางคนที่ ไม่คิดที่ว่าจะมี แต่ปรากฏว่าโดนเพื่อนๆป้ายยา เฮ้ย มันหล่อจริงๆเว้ยทุกคนนะ จนในที่สุดแล้วเนี่ยเฮียก็ปล่อยมาจน2อาทิตย์ เพื่อที่อยากจะให้ทุกคนได้มีครอบครองนะฮะ แล้วก็นึกภาพตามที่เฮียพูดไป ตัวนี้นะครับผม ถ้าใครมีแล้วสัมผัสแล้ว บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ย มันหล่อมาก มันสมควรมาก ในราคา 1,500 กว่าบาท อะไรประมาณนี้นะฮะ บอกได้เลยว่า โคตรคุ้มค่ากับสิ่งที่มันให้มา กับขนาดที่มันให้มา กับรายละเอียดที่มันให้มา ตัวนี้ เท่มาก สุดยอดมาก RG Hi-Nu Real Grade 1:144 ตัวนี้ สมการรอคอยจริงๆ อ่ะ วันนี้เฮียมารีวิวจากการที่เฮียประกอบไปแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็น RG Real Grade ซึ่งมันมีโครงด้านใน จากที่เฮียประกอบไปเนี่ยบอกได้เลยว่ารายละเอียดที่มันให้มา แม้กระทั่งโครงด้านในเนี่ยสวยงามมากๆ รายละเอียดมาดีมากๆนะฮะ สีโครงในที่ให้มาก็คือมีสีดำ สีเงิน แล้วก็สีทองผสมกันมาให้อย่างลงตัวและสวยงาม แล้วเฮียก็แอบแต้มสีไปนิดๆหน่อยๆด้วยนะ เพื่อความเท่ <laughs> อะไรประมาณนี้ หลังจากที่เฮียประกอบไปแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่า เฮ้ย ทุกคน งามมาก ทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนกับเฮีย สวยงาม องค์ประกอบโดยรวมเฮียจะพูดให้ฟังว่า 1. ตัวใหญ่ดี 2 ดีไซน์สมส่วน ดีไซน์สวย ล่องเยอะ แยกสีมาดีนะฮะ สติกเกอร์เยอะดีนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว แล้วก็ option ที่ให้มาไม่จะเป็นนี่ครับ โล่เนี่ย จุดเด่นของมันเลยก็คือว่าโล่เนี่ยแยกสีมาให้ 2 สี funnel เนี่ยแยกออกมาเป็น 3 สีเลย สีน้ำเงิน สีฟ้านะครับผม สีขาวนะฮะ รายละเอียดแล้วมันพับได้นะฮะ แล้วก็มีตัวนี่ฮะชุดของมันที่ใส่ funnel เนี่ย รายละเอียด backpack ข้างหลังมาเต็มมาดี มีท่อข้างหลังมาให้ แล้วก็มีขีบสีทองสีอะไรเนี่ย เฮ้ย บอกได้เลยว่าลงตัวสวยงามเท่ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงตัวหุ่นเลยนะเนี่ย พูดถึง option อ่ะ โล่ 1 อัน ปืน 1 อัน บาซูก้า 1 อัน แล้วก็มี beam มาให้อีก 1 คู่ แล้วก็มือมาให้ 4 คู่ รายละเอียดแค่นี้ถือว่าเช็ดดู โคตรงาม โคตรสวย โคตรหล่อหุยพูดแล้วพูดอีกเว้ยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมรายละเอียดมาดีอ่ะเฮียบอกนะครับผมหลังจากพูดจุดเด่นของมันมาเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะ จุดด้อยมีไหม จุดด้อยมีครับผม จุดด้อยของมันเนี่ย เวลายืนเนี่ย มันจะหนักหลังนะครับผม อย่างบางคนที่ยืนได้เนี่ยก็จะเอาท่อด้านหลังเนี่ย ประคองไว้นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณ <coughs> มี action base จัดท่ามันสวยๆนะฮะ แล้วก็ไปซื้อ พวก action เนี่ย สวยๆ ตรงนี้มานะฮะ ไอ้พวก เอฟเฟกเนี่ย เอามาใส่นะฮะ บอกได้เลยจัดท่าอยู่บนตู้นะ โอ้โห โคตรหล่อนะหล่อมากๆ หล่อที่สุดจะบรรยายแล้วนะฮะ ตัวนี้นะฮะเฮียไม่จำเป็นต้องมาบิ้วหรือว่าไม่จำเป็นต้องมาพูดว่ามันดีหรือว่าต้องไปซื้อนะครับ ทุกคนมีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เรามาพูดถึงรายละเอียดของมันดีกว่า ว่ามันจะเป็นไงโดยรวมของมัน เริ่มต้นด้วยหัวนะฮะ หลังจากที่ประกอบไปตั้งแต่ที่แรกเนี่ย หัวเนี่ยมีความรู้สึกว่ารายละเอียดของมันอะที่ให้ออกมาเนี่ยการประกบกันล่องรายละเอียดความคมของล่องมันอะแล้วก็ในเรื่องของเขาที่ให้ออกมาคมมากๆนะฮะสวยงามมากๆ แล้วก็มีตรงท้ายทอยเนี่ยมันยืดออกมานะทำให้บิดเนี่ยค่อนข้างลำบากแต่ถามว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการเล่นเลยนะครับผมถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็คมมากๆเลย ต่อไปนะครับผมในเรื่องของแขนและไหล่นะฮะอย่างที่ตอนประกอบไปเนี่ยคือโครงด้านในเนี่ยมีความสวยงามรายละเอียดได้ดีนะฮะแขนสองฝั่งนะฮะมันทำออกมาได้ดีมากและคือมีรายละเอียดไม่เหมือนกันนะฝั่งนึงเนี่ยถ้าเกิดงอข้อมือนะฮะมันก็จะมีปืนโผล่ออกมานะฮะแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นที่เก็บ beam นะฮะทำออกมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็ในเรื่องของสีทอง ในเรื่องของร่องในเรื่องของสติกเกอร์เนี่ยก็ทำออกมาได้ลงตัวและสวยงามมากๆ ในเรื่องของส่วนไหล่นะฮะการแยกสีในเรื่องของไหล่ไม่ว่าเป็นสีน้ำเงิน สีขาว สีเงินนะฮะแล้วก็มีลูกเล่นในการเปิดได้ทำออกมาได้แบบโคตรเท่ลงตัวมากๆนะฮะต่อมานะครับผมตรงหน้าอกนะฮะหน้าอกเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ ตอนที่ประกอบนะฮะตรงหน้าอกเนี่ยก็จะมีรายละเอียดออกมาทำมาได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโครงด้านในไม่ว่าจะเป็น สีเงินสีขาวนะฮะมีการเปิดปิดแล้วก็ลูกเล่นนะเรื่องของเอวนะฮะทำออกมาได้ดีมากๆ สวยงามมากๆเลยนะครับผมต่อมานะครับผมในเรื่องของกระโปรงนะกระโปรงด้านหลังกระโปรงด้านหน้ากระโปรงด้านข้างเนี่ยขยับได้แล้วก็มีสีสันออกมา แล้วก็มีแยกออกมาในเรื่องของกระโปรงเนี่ยถึง3 layer ถึง3สีเลยเฮียมีความรู้สึกว่ารายละเอียดที่เขาทำออกมาเนี่ยใส่ใจมากๆนะครับผมอ่ะเรามาดูถึงเรื่องของขานะขาบอกได้เลยว่าไฮไลท์มากๆนะครับผมโครงนั้นมันจะมีสีเทาเข้ม มีสีทอง มีสีเงิน ตอนแรกที่ประกอบมาเนี่ยเฮ้ยขาของมันทำไมมันยาวมันใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ามันให้ประกอบตั้งแต่เริ่มแรกนะโครงด้านในเนี่ยเฮียก็แอบแต้มสีมาเล็กๆน้อยๆนะรายละเอียดพอใส่ชุดเกราะไปแล้ว ก็ถือว่า ลงตัวมากๆนะฮะแล้วก็มีลูกเล่นในการเปิดด้านข้าง มีลูกเล่นตรงข้อเท้า เปิดได้ขยับได้ ตรงไอพ่นขยับได้ทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะลงตัวมากๆ แล้วก็ขาเนี่ยงอได้ถึง3 step ทำออกมาด้วยแบบไม่มีที่ติเลย ไม่มีที่ติจริงๆนะฮะต่อไปครับ backpack หลังนะฮะ backpack หลังทำออกมาได้ 3 สีเลยนะฮะแล้วก็สวยงามนะฮะขยับได้ออกเอาออกมาตอนประกอบเนี่ยบอกได้เลยว่าเฮ้ยรายละเอียดมันทำออกมาการแยกสีออกมาเนี่ยดีมากรายละเอียดมากๆ แค่ backpack อย่างเดียวก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะฮะ อ่ะเรามาถึงบทสรุปกับตัวนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวง RG Real Grade 1:144 ตัวนี้นะฮะ เฮียไม่จำเป็นต้องมาป้ายยา ไม่จำเป็นต้องมาบิวเพราะว่ามันหล่อจริงๆ มันคุ้มค่าจริงๆ มัน perfect จริงๆนะฮะ ตัวนี้ ใครยังไม่มีก็ไปลองดูกันครับผม ตัวนี้เท่มากๆนะฮะ บทสรุปของมัน 5 ดาวเฮียให้ไปเลย 20 ดาวนะคะ เพราะอะไร 1 เลย ตัวใหญ่ 2. ล่องดี 3. แยกสีมาดี 4 สติกเกอร์มาดี 5 option มาเต็ม เอาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะ ใครยังไม่มีก็ไปลองหากันดูนะครับเฮียไปโดนมาอีกแล้ว 2 กล่องนะครับผม คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าจะเป็นกันดั้มอะไร หรือว่าตัวไหนหรืออยากให้เฮียประกอบตัวไหนหรือว่าทำอะไรก็บอกมาได้เลยครับ เฮียก็จะทำตามนะฮะถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผม ตัวนี้ไปแล้วครับผม ตัวนี้บอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูท่า action ของมันสวยๆว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปนี่ครับไปโดนไอ้นี้มานะครับไปแล้วจ้ะ bye bye เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ